โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้เราไม่ได้มา cast อันนี้นะผมไม่ได้ cast มา cast Planetary Confinement นะฮะ เราจะมา ให้รู้กันเลยน้องๆ หลายคนบอกทำไมไม่ทำน้ำ Infinity นะฮะ น้ำ Infinity ทำไมถึงไม่ทำได้ เรามาทำกันนะฮะ มาดูกันว่ามันจะทำได้ไหมสมมุตินะ ฮะ พี่ครับทำบนเรือ บนเรือใช่ไหมได้น้อง น้ำ Infinity สำหรับคุณคือทำสี่มุมใช่ไหมอ่ะได้ของคุณทำสี่มุมผมก็จัดให้ได้ฮะ อ่ะสี่มุมของคุณอ่ะนะ นี่ เข้าใจยัง มาอีกทีอาจจะแบบมึงเฮ้ยอะไรวะ เข้าใจ อ่ะอาจจะแบบว่า พี่ก็มึงดูดิมันไม่เท่ากันอ่ะได้ฮะได้ อ่ะ Infinity นะ ได้ไหม อารมณ์เสียมากฮะสำหรับแบบ มาพูดอย่างเงี้ยเหมือนแบบผมไม่รู้ไงว่าเออ จริงๆมันทำ Infinity ได้นะจริงๆมันทำไม่ได้ฮะ นะจริงๆมันทำไม่ได้ นะ มันทำได้ผมทำไปแล้วนะฮะ มันทำไม่ได้ ทำได้ทำไปแล้วฮะ พี่ครับทำบนดินได้ บนดิน นะฮะบนดินนะฮะคือพูดก็ไม่รู้เรื่องนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องไง อ่ะดินนะฮะดินหมดเลยอ่ะ ทั้งล่างทั้งบนดินหมดเลยอ้าว จัดให้ฮะทั้งล่างทั้งบนดินหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวผมทำแบบว่าไม่มีรูอะไรเลยอาจจะทำเป็นดินหมดเลยอ่ะ น้ำ infinity อ่ะ เหมือนผมโง่มากเลยผมก็เลยมาทำเนี่ยฮะจะได้รู้กันไปเลยนะฮะ ก็มันทำไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้ไม่ได้นะฮะ มันไม่พอไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอ่ะ น้ำ infinity แค่เทน้ำก็เทไม่ได้แล้ว แล้วมันจะทำน้ำ infinity ยังไง อ่ะ มันจะทำยังไงนะฮะมันจะทำยังไง อ่ะอยากรู้อยากให้ผมทดลองแบบไหนเม้นเลยฮะ มันทำไม่ได้จริงๆใครที่เล่น map เนี้ย map จะรู้นะฮะ นี่ไม่ได้มาว่านะมาทำให้รู้ครับ ทำให้ดูกันไปเลยฮะเห็นเม้นกันแบบ ผมก็ทำให้ดูแล้วยังจะเม้นอีกก็งงเหมือนกันโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าฮะขอบคุณน้องๆที่รับชมฮะ สวัสดีครับผม